นะครับช่วงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ชมบรรยากาศ ความงามของธรรมชาตินะครับ ที่วัดป่านิโคธาราม ซึ่งมื้อนี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับเพราะว่าจะเป็นจากพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ พี่นินกับพ่อคุณใหญ่นะครับนำพาชมแปลงเกษตร
ครับ ก็ปลูกไว้ยามเป็นบุญเป็นทาน
ครับ
เป็นการเป็นงานยามนั่นก็บ่ได้ซื้อครับบ่ได้ซื้องานน้อยๆก็มาเก็บผักหลากหลายอยู่แถวนี้ล่ะ
ครับ โอ้ มาเอาผักจากสวนเขาเนี่ยล่ะไปประกอบอาหาร
เออ ครับจากสวน ครับผม
อันนี้
นี่ทั่วดิน
โอ้ถั่วดินนะครับนี่คือถั่วลิสง
ทั่วดิน ทั่วลิสง
ครับผม
ไม่ออกบ้านเรามาถวายหลวงพ่อ หลวงพ่อว่าปลูกบ่แม่หุ่นมุนก็ปลูกไว้
โอ้ครับ
หน่วยมันใหญ่หน่วยมันยาวยาวขานิ้วมือพี่ดิ ในมันขาแท้หน่วยมันยาวไปเถอะ
โอ้บัก ถั่วดินยักษ์ด้วยนี่นะครับ
หน่วยมันยาว
แปลงเกษตรนะครับ มีข้าวโพด มีถั่วดิน นี่แปลงผัก นะครับ แปลงผักนี่นะครับ ทางวัดเพิ่นปลูกไว้เพื่อเอาไปใส่ยามมีงาน
ครับ
บ่ว่าจะเป็นงานบุญงานทานมีกฐินมีผ้าป่ามานะครับบ่ต้องไปซื้อยากครับ เก็บจากนี่เลยนะครับ
ใช่
ไปเฮ็ดอาหารเนาะ
พอดีหลอกสาขึ้นมาพอดีปลูกตะไคร้ไว้ ได้อยู่ได้กินพร้อมหรือว่า กันดินไปในตัวน้ำกันดินพังพร้อม
กันดินพังพร้อม
ได้ประโยชน์หลายทาง
มีแต่พืชสมุนไพรนะครับ มี ตะไคร้ข่า
ทางในผมก็เมนปลาเด้ฮอดยามหน้าจักหน่อยเขาเจ้าก็มาเก็บเห็ด
ครับ ฮอดหน้าเห็ดก็ออก
แม่นออก
โอ้นะครับ
มาหันเขาเจ้าก็มาเก็บหลายอยู่
ส่วนมากก็เห็ดอหย่างครับเห็ดตะไคร้เห็ดปวกเนี่ย
สารพัด ไข่เห็ดปวกก็มี
แล้วก็เห็ดอิหยังวะเห็ด
เห็ดเพก
เห็ดเพก
โอ้เห็ดเพ็กนะครับพ่อแม่พี่น้องเคยได้ยินบ่ครับเห็ดเพ็กนะครับ
วัดเอิ้นเห็ดเพกจังซั่นล่ะ
เรา มองนี่คือสระ บ่เลี้ยงปลา
แม่นบ่เลี้ยงปลา บ่เลี้ยงปลาดินจากเนี่ยขุดไปใส่ในศาลาล่ะก็เลย
ครับ
ตอนแรกมันบ่เป็นรูปเป็นร่างสวยงามดอก ก็เลยเอาดินเข้าศาลาก็เลยให้เพิ่นแต่งให้นำเลย
นี่ถือว่า เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับคือขุดดินไป
แม่น ใส่ศาลา
เฮ็ดไปถมที่เฮ็ดศาลา
ไปถมที่ ศาลาเนี่ย
หม้องนี้ก็เลยกลายเป็น
กลายเป็นสาไปในโต
สระเลี้ยงปลา ตอนนี้ปล่อยปลาอีหยังเนี่ยครับเนี่ย
มีปลาดุกปลานิลปลาตะเพียนปลาสวาย
ครับ
ก็มีอยู่นั่นนี่
ปลาธรรมชาตินะครับ
แม่นปลาธรรมชาติ
ปลาหมอปลาเข็ง
นี่ยังก็ได้กักเก็บกักน้ำพร้อมน้ำไหลกับน้ำสิไหลลงไปทงเบิด
ครับ ครับเจ๊กับ
บ่ได้เก็บน้ำไว้ใส่ในวัดในว่าก็ดี
พาพ่อแม่พี่น้องลงไปศาลาหน่อยเพิ่นนะครับ โอ้ร่มรื่นนะครับสถานที่แห่งนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ รายการธรรมะรับอรุณนะครับก็พาพ่อแม่พี่น้องมาชม บรรยากาศ ภายในวัดป่านิโคธาราม ซึ่งพ่อแม่พี่น้องถ้าแนมออกไปนะครับ มองออกไปทางพุ่นก็จะเห็นทุ่งนาขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งปีนี้ก็ตามที่สังเกตเห็นนะครับก็น้ำน้อยนะครับ ได้ยินว่าฝนบ่ค่อยตกว่าซั่นนะครับจากทางพ่อผู้ใหญ่ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ชมอยู่ขณะนี้นี่คือบ่อเลี้ยงปลา สารพัดปลานะครับ ที่ทางวัดป่านิโคธาราม ได้เลี้ยงไว้ ซึ่งปกตินะครับ สระแห่งนี้นะครับ เพิ่นขุดเอาดินนะครับ ขุดเอาดินไปถมเพื่อสร้างศาลาการประเรียน หลังจากนั้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นสระ ก็ถือว่าได้ประโยชน์ตั้งสองอย่างนะครับบ่ว่าจะได้ดินไปปรับสถานที่เพื่อสร้างศาลาการประเรียนแล้ว ก็ยังเป็นสถานที่เลี้ยงปลานะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นสบายนะครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมทางมีคุณทีวีนะครับอยากจะมา ซอย สร้างหรือว่าซอยสนับสนุนในการสร้างศาสนวัตถุประจำวัดนะครับก็คือศาลาการประเรียนที่ทางวัด และหมู่บ้านกำลังได้เริ่มก่อสร้างอยู่ขณะนี้ครับประมาณ 50% แล้วนะครับสำหรับการก่อสร้าง งบประมาณที่เพิ่นตั้งไว้ก็คือ 2,500,000 นะครับตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะ มูลค่าการสร้างศาลาการประเรียนนะครับตามที่พ่อแม่พี่น้องเห็นก็น่าจะบ่ต่ำกว่า3 ล้านนะครับซึ่งก็ยังขาดจตุปัจจัยอยู่เป็นจำนวนมาก พ่อแม่พี่น้องที่รับชมทางมีคุณทีวีนะครับ อยากจะร่วมทำบุญอยากเป็นส่วนหนึ่งในการก่อสร้างศาลาการประเรียนนะครับก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ อยู่ที่วัดป่านิโคธารามบ้านนานิคมตำบลโนนศิลาอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งมื้อนี้ทางมีคุณทีวีนะครับก็ได้มีโอกาส พาพ่อแม่พี่น้องมาชมสถานที่ จริงนะครับภายในวัดตอนนี้นะครับทาง พระคุณเจ้านะครับคุณพ่อผู้ใหญ่และสามเณรนะครับก็กำลังพาทีมงานนะครับ ชมทัศนียภาพรอบๆวัดอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ไปชมพร้อมกันนะครับว่าจะร่มรื่นสงบ ส่ำใดนะครับ เอาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนนี้ พี่เน้นนะครับพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเห็ดใหญ่ว่าซั่นนะครับ เห็ดเหลือง ซึ่งทีมงานนะครับก็บ่ทันได้เห็นนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ เอาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนนี้ พี่เน้นนะครับพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเห็ดใหญ่ว่าซั่นนะครับ เอาตอนนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเห็ดใหญ่นะครับ เห็ดเหลืองมาทางนี้นะครับป้านะครับ กำลังเคยเห็นนะครับ เกิดมาก็ได้มากระตุงนะครับ นี่คือเห็ดนะครับ นี่พ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งอยู่นี่ครับ แต่ว่าเป็นเห็ดที่
แต่คนมาเห็นเขามาขอเลขเด้อเชื่อบ่
ครับ เห็ดที่กินบ่ได้แต่ว่าหัก
ไง
ใหญ่แล้วก็งามนะครับ เบิ่งนะครับ ลักษณะการเกิดที่หุ้มต้นไม้ไว้เลยนะครับ ครับนี่คือสวนป่านานาพันธุ์นะครับบ่ว่าจะเป็นพืชสมุนไพร
นี่เด้
แล้วก็อาหารนะครับก็คือเห็ด หลากหลายชนิดนะครับ ที่เกิดขึ้นในป่าของวัด ป่านิโคธารามนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทางนี้ครับ
ลองกินมึง
โอ้ยต้นนี้ยังก็
ต้นครก
ต้นโคก รสชาติเป็นยังไงครับเนี่ย
หวาน
สุกแล้วสิหวานครับผม
สุกแล้วสิหวาน
หวานมัน
ครับ สุกแล้วสิหวาน
นี่ครับ
นี่กำลังเกิด
ลูกๆและหลานมักสิมาเก็บกินยามไปโรงเรียนพวกโรงเรียน
โอ้
มัธยมเพิ่น
ลูกหลานเขาสิเข้ามาหาเก็บกินมาดิ
ไปพี่น้องเขา มาเก็บกินครับ
นี่ครับก็คือต้น
ถือว่าเป็นสมุนไพร
นี่ที่ผมมาตั้งแต่รุ่นแรก
พ่อแม่พี่น้องเขานะครับ เอิ้นต้นโคกนะครับ นี่อีกครับต้นมันสิเป็นซ้ำนี่ก็เป็นหน่วยแล้วครับ มันอยู่แบบนี้เนาะ
ลำบาก
นะครับหมองที่ยืนอยู่นี่นะครับนี่คือ หมองนี้นะครับ เป็นหมองที่เห็ดปวกออก แต่ว่ามามื้อนี้เป็นที่น่าเสียดายนะครับบ่ทันได้ออกเพราะว่า ฝนขาดช่วง มันแรงหลายนะครับเห็ดปวกก็เลยบ่ทันได้ออก เดี๋ยวโอกาสหน้าก็แล้วกันนะครับโอกาสหน้าถ้ามาทอดกฐิน ที่วัดป่านิโคธารามนำกันนะครับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเห็ดปวก
หามันตกหาฝนตกเล็งหามันออก
ครับ
ทำบุญบ่อยากให้ไปเพราะมีห้างแตก
<laughs> รายการธรรมะรับอรุณนะครับช่วงนี้พาพ่อแม่พี่น้องทั่วป่าบ่ว่าจะเป็นป่าพืชพันธุ์นานาพันธุ์นะครับแล้วก็เห็ดสารพัดอย่าง เอาพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือ เห็ดเพก เห็ดเพกนะครับดอกขาวๆน้อยๆสามารถกินได้นะครับ ชาวบ้านเพื่อนเอิ้นเห็ดเพกนะครับ นี่คือผลที่ได้รับนะครับจากการอนุรักษ์
อันนี้ก็เฮ็ดน้ำหมาก
ป่าไว้นะครับ
หักนั่น
นอกจากจะมีป่ามีพืชสมุนไพร นะครับก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งคือแหล่งอาหารนะครับคือเห็ดเกิดนะครับ
เฮ็ดน้ำหมาก
สารพัดเห็ดนี่คือเห็ดน้ำหมากนะครับ
ชาวบ้านเขามาเกิด
ชาวบ้านเรียกว่าเห็ดน้ำหมาก นะครับพ่อแม่พี่น้องที่
แต่ว่าลงเห็ดปวก
รับชมรายการทางช่องมีคุณทีวีนะครับ เป็นช่องที่ นอกจากจะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอีสานแล้ว อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับซอยอนุรักษ์ธรรมชาติ <coughs> เช่นป่าแห่งนี้นะครับ ป่าอยู่ที่วัดป่านิโคธาราม หลังจากที่ทีมงานเขามาเห็นแล้วนะครับ นอกจากจะมีพืชสมุนไพร หลากหลายชนิด แล้วก็ยังเป็นแหล่งเกิดของเห็ดพร้อมนะครับมื้อนี้บ่าวไก่โต้งนะครับกับทีมงาน เห็นสารพัดเห็ดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดหน้าขาวเห็ดหน้างัวเห็ดน้ำหมาก นะครับสีสันสวยนะครับนี่เป็นเห็ดที่ เอาไปต้มไปแกงนะครับ ถือว่าเป็นอาหาร ชั้นยอดนะครับของชาวอีสาน ไปพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไป เบิ่งสถานที่ก่อสร้างศาลาการประเรียนนะครับของหลวงพ่อพระอาจารย์สุภมงคล นำกันครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ ทางทีมงานนะครับมีคุณทีวี ก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมา ตรงที่กำลังสร้างศาลาการประเรียน ซึ่งศาลาการประเรียนนะครับที่ทางวัดป่านิโคธารามกำลังเริ่มก่อสร้างอยู่ขณะนี้นะครับก็เป็นศาลาการประเรียนทรงไทยประยุกต์นะครับ เป็นศาลาสั้นเดียวนะครับมียอดแหลม แล้วก็มีมุกนะครับ มีมุก แล้วก็ เป็นเศวตฉัตรข้างบนนะครับที่กำลังเริ่มก่อสร้างอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นศาลาการประเรียนที่ใส่แบบอเนกประสงค์นะครับเป็นแบบทรงไทยประยุกต์ ทรงไทยประยุกต์ก็คือนะครับ ด้านหน้าเป็นมุกนะครับจะเป็นทางบันไดขึ้น นะครับซึ่งตอนนี้ งบประมาณที่ตั้งไว้ในการก่อสร้างนั้น ประมาณ3 ล้านนะครับ ตอนนี้ก็เบิดงบประมาณไปแล้ว1.7 ล้าน ก็ยังขาด จตุปัจจัยอีกจำนวนมากนะครับที่ กำลัง ก่อสร้างอยู่ขณะนี้นะครับทางมีคุณทีวีนะครับ จะมาทอดกฐินเป็นเจ้าภาพ กฐินปี 2557 เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนแห่งนี้ในวันที่ 5 และ 6 พฤศจิกายน 2557 นี้นะครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่รับชมทางบ้านมาร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างศาลาการประเรียน ที่วัดป่านิโคธารามบ้านนานิคมตำบลโนนศิลาอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น เป็นเจ้าภาพนำกันนะครับปีนี้นะครับ ศาลาการประเรียนที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็ ยังสร้างบ่ทันถึง 50% นะครับ ก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับการทนุบำรุงพระพุทธศาสนานี่คือการสร้างศาสนาวัตถุนะครับสร้างศาสนาวัตถุไว้ เพื่อดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาจะเป็นสถานที่นะครับบ่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าหรือพ่อทายกแม่ทายิกานะครับประชาชนทั่วไปจะได้มาบำเพ็ญกุศลบ่ว่าจะเป็นวันพระวันธรรมดานะครับหรือว่า งานการต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นทอดผ้าป่าสามัคคีทอดเทียนพรรษาหรือว่าปฏิบัติศาสนกิจก็ว่าได้นะครับ ศาลาการประเรียนแห่งนี้จะเป็นที่ประกอบ ศาสนกิจ ทางสงฆ์ก็ดีหรือว่าทาง พุทธศาสนิกชนก็ดีนะครับดังนั้นแล้วเพื่อเป็นการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาไว้ก็จำเป็นนะครับที่จะต้องมี ศาสนาวัตถุที่แข็งแรงมั่นคงถาวรเพื่อสถิตไว้ในพระพุทธศาสนาซึ่งมื้อนี้บ่าวไก่โต้งนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับได้มาอยู่ที่สถานที่ก่อสร้างจริง ด้วยความอนุเคราะห์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับพระอาจารย์สุภมงคลสุภาจาโรนะครับซึ่งอีกสักครู่ กับผมนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปกราบนมัสการท่าน ครับ